ครับสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านครับ ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วกันครับเพื่อนๆครับสำหรับเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้ว เพื่อนๆหลายท่านก็เข้าใจว่า เหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วเป็นเหรียญ1 บาทที่ผลิตออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2525 เท่านั้น ครับเพื่อนๆครับที่จริงแล้วเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วจะมีการผลิตตั้งแต่พ.ศ. 2525 พ.ศ. 2526 พ.ศ. 2527 และก็ปีพ.ศ. 2528 ครับเพื่อนๆนี่คือการผลิตของเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วครับเพื่อนๆสำหรับจำนวนการผลิตนั้นปีพ.ศ. 2525 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 4,150,000 เหรียญครับเพื่อนๆและปีพ.ศ. 2526 จำนวนการผลิต 38,735,000 เหรียญครับและปีพ.ศ. 2527 จำนวนการผลิต 108,995,000 เหรียญครับและปีสุดท้ายคือปีพ.ศ. 2528 จำนวนการผลิต 105,465,000 เหรียญครับเพื่อนๆนี่คือจำนวนการผลิตของเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วครับเพื่อนๆหลายๆท่านก็เข้าใจกันว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2525 อย่างเดียวครับสำหรับจุดสังเกตของปีพ.ศ. ที่ผลิตนั้นเขาจะมีจุดสังเกตตรงด้านล่างครับตรงใต้ของคำว่า1 บาทนี่ครับเขาจะมีการต่อโค้ดอยู่สำหรับปีพ.ศ. ที่ผลิตนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านก็คงไม่ได้สังเกตครับ ครับนี่คือเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญแบบนี้เหรียญที่เป็นเหรียญปกติธรรมดาที่นำมาใช้หมุนเวียนตั้งแต่พ.ศ. 2525 ถึงพ.ศ. 2528 เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้เป็นจำนวนมากครับเพื่อนๆราคาที่นักสะสมเล่นหากันก็อยู่ที่ราคาเหรียญละไม่ถึง10 บาทครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราทำความเข้าใจด้วยครับว่าเหรียญแบบนี้เหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วถ้าหากว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดาทั่วไป ราคาซื้อขายกันของนักสะสมอยู่ที่เหรียญละไม่ถึง 10 บาทครับเพื่อนๆ ส่วนเหรียญที่มีราคาหลัก 4,000 5,000 ถึง 10,000 บาทที่นักสะสมเขาประกาศรับซื้อนั้น จะเป็นเหรียญ 1 บาทหลังวัดพระแก้วแบบพระเศียรเล็กครับเพื่อนๆ เพื่อนๆฟังให้ดีนะครับ เหรียญที่นักสะสมเขาประกาศรับซื้อกันในราคาหลัก 4,000 ถึง 10,000 บาทนั้น จะเป็นเหรียญ 1 บาทหลังวัดพระแก้วแบบพระเศียรเล็กตามรูปนี้เลยครับ